I can swear, I can joke, I say what's on my mind if I drink.
สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ วันนี้ก็อยู่กับพ่อค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับคลิปรีวิวสินค้านะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับโควิด สิบเก้า ยังไม่ได้ห่างหายจากเราไปเลยรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม อ่าวันนี้สินค้าที่เรามารีวิวนะครับ ช่วงนี้พ่อค้ารีวิว แอล อี ดี เยอะเหลือเกินนะครับ ทั้งหลอด แอล อี ดี ทั้งโปรเจคเตอร์ Bi แอล อี ดี นะครับผม ซีนอนเนี่ยมันหมดไปแล้วหรือเปล่า มันก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ Xenon ยังเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับหลายๆคน นะครับด้วย ข้อจำกัดของโปรเจคเตอร์ Bi แอล อี ดี นะครับคือมันไม่สามารถเปลี่ยนหลอดได้นะครับผมราคาที่ค่อนข้างสูงเนี่ยพอมันเสียนะครับหลังหมดประกันเราต้องซื้อใหม่ทั้งลูก ซึ่งมันต่างจากไบซีนอนนะครับที่ ถ้ามันเสียเราสามารถซื้อหลอดไปเปลี่ยนได้ ไม่ต้องแกะโคมออกมาเพื่อที่จะเคลมโปรเจคเตอร์ใหม่ทั้งตัวนะครับตัวหลอดราคาไม่สูงนะครับผมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ บาท แล้วแต่ขั้วหลอดแล้วแต่ชนิดด้วยนะครับอย่างตัวนี้ที่เอามารีวิวเนี่ยเป็น ดี ทู เอช นะครับผมก็จะอยู่ที่ หลอดละสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองมันไม่ได้แพงนะครับไม่เหมือนไบ แอล อี ดี เนี่ยเราต้องซื้อใหม่ทั้งชุดเลยนะครับราคามันก็จะค่อนข้างสูงนะครับสามารถแบ่งซื้อข้างเดียวได้ก็จริงนะครับแต่ อย่างชุดถูกๆนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับเราแบ่งซื้อข้างเดียวนะครับผมก็จะอยู่ที่ ประมาณ สามพัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะต่างจากตัว ไบซีนอนนะครับที่ถ้ามันหลอดขาดขึ้นมาเนี่ยเปลี่ยนหลอดราคาหลักร้อยนะครับมันก็จะประหยัดงบประมาณกว่าสำหรับการใช้งานระยะยาวนะครับแต่ก็ไบ แอล อี ดี มันก็ไม่ได้เสียหน้าง่ายขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าชิปที่เขาใส่มาเนี่ยคุณภาพค่อนข้างสูง นะครับไม่ไม่รวมไปถึงสินค้าในเว็บสีส้มสีแดงนะครับพวกนั้นเนี่ย จะไปซื้อพวกนั้นมาแล้วมาเอ้ยพ่อค้าทำไมผมใส่แป๊บเดียวเนี่ยมันพังไบ แอล อี ดี แล้วก็มาคอมเมนต์ในช่องพ่อค้าแบบนี้ไม่เอานะครับผมลูกค้าหลายคนจะเข้าใจผิดได้นะครับคือพ่อค้าเตือนแล้วว่าสินค้าในเว็บสีแดงสีส้มนะครับที่เราจะไม่เอ่ยชื่อกันนะ มันไม่ใช่สินค้าที่เป็นคุณภาพนะครับผม สินค้าคุณภาพมีไหมมีครับผมแต่ราคามันก็ไม่ได้หนีไปกับทางร้านนะครับอาจจะสูงกว่าซะด้วยซ้ำนะครับในหลายๆตัวนะอ่าโอเควันนี้ตัวที่เราเอามารีวิวนะครับเป็นงานจาก ซี วาย เอ็ม Auto นะครับ Hella วี ทู นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยพ่อค้าจะมีตัว Hella วี ทู อยู่นะครับแต่ว่ามันเป็นของ มีหลายแบรนด์แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า อะไรอ่ะพ่อค้าจำยี่ห้อไม่ได้แล้ว มีของ เอ อี เอส ด้วยนะครับมีของ Autoki ด้วยนะครับมีของอะไรหลายๆแบรนด์เนี่ยเขาเลิกทำ วี ทู ไปแล้วนะครับผมแต่ว่าตัวนี้นะครับตัว ซี วาย เอ็ม Auto เนี่ย วี ทู ยังคงผลิตอยู่เรื่อยๆนะครับผม อ่ะ ตัวนี้นะครับเป็น ดี ทู เอช นะครับสำหรับตัวขั้วหลอดนะครับ ตัวงานเป็น ซี วาย เอ็ม Auto นะครับ Hella วี ทู Blue นะครับ เห็นไหมครับ ที เอช สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็คือยังผลิตอยู่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซี วาย เอ็ม Auto นะครับ นี่ สินค้าจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมตัวเลนส์เนี่ยเป็นเลนส์บลูนะครับค่อนข้างที่จะใสดีเลย นะครับ ขนาดเลนส์เนี่ยอยู่ที่ สามจุดสอง นิ้วนะครับผมแล้วก็ตัว สาย solenoid นะครับ จะเป็นปลั๊กให้เลยนะครับเวลาซื้อไปจากทางร้านเนี่ยมีชุดสายสไลด์ไปนะครับชุดสาย connector เนี่ยเราจะไปเสียบเป็นปลั๊กได้เลยนะครับจะไม่ได้เป็นสายเปล่าๆแล้วเราต้องไปตัดต่ออะไรแบบนั้นไม่ใช่นะครับผมในชุดเนี่ย ตัวนี้นะครับราคาทั้งชุดเนี่ยอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วช่วงโปรโมชั่นเนี่ยได้ ballast เป็น ที ซี เอ็กซ์ ห้าสิบห้า วัตต์ด้วยนะครับแต่ถ้าหมดโปรโมชั่นไปแล้วนะครับ ballast จะเป็น สี่สิบห้า วัตต์นะครับแต่ว่าตัวนี้ได้ ที ซี เอ็กซ์ นะครับไม่ใช่ ห้าสิบห้า วัตต์ตัวธรรมดานะเป็น ที ซี เอ็กซ์ นะครับผม mod เจ็ดตัวนะครับจ่ายไฟนิ่งมากนะครับอยู่ในชุดโปรโมชั่นตอนช่วงโควิดนี้นะครับ อ่าใครคว้าไปตอนนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับทั้งโปรโปรโควิดนะครับโปรล็อกดาวน์เนี่ยคุ้มๆเลยนะครับตอนนี้นะครับแต่ลูกค้าหลายคนก็ทางร้านก็เข้าใจนะครับผมว่าเงินทองมันก็หายากเนาะช่วงนี้เพราะฉะนั้นถ้าไม่ทันโปรก็มาซื้อตอนหลังก็ก็น่าเสียดายนะครับเพราะว่า ballast ที ซี เอ็กซ์ เนี่ยราคามันก็ไม่ใช่ถูกนะครับอืมมันได้ไปก็คุ้มๆเลยไหนจะโปรส่งฟรีอีกนะครับ อ่ะ ตัวนี้เป็นเลนส์ สามจุดสอง นิ้วนะครับเลนส์ blue แล้วก็ตัวฝาครอบนะครับผมช่วงหลังเนี่ยพ่อค้าใช้ ตัวนี้รีวิวมาทั้งหมดเลยนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าหน้าตามันไม่ได้ต่างกันนะครับหลังจากที่เรา ติดตั้งใส่ฝาครอบไปแล้วเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็นไบ แอล อี ดี ไบซีนอนนะครับ สองจุดห้า นิ้วหรือว่า สามจุดสอง นิ้วก็แล้วแต่นะครับ อ่าช่วงนี้นะมีลูกค้าเนี่ยถามพ่อค้ามาเยอะมากนะครับเกี่ยวกับโปรเจคเตอร์สามนิ้วนะครับว่า ทางร้านยังมีอยู่ไหมทางร้านไม่ได้เอามาขายแล้วนะครับโปรเจคเตอร์สามนิ้วอย่างที่พ่อค้าเคยรีวิวไปเนี่ยจริงๆแสงมันค่อนข้างจะสูสีกับตัว สองจุดห้า นะครับแต่ราคาณเวลานั้นมันขายได้นะครับแต่ตอนหลังเนี่ยราคาขึ้นมาสูงเท่ากับเท่ากับ สามจุดสอง นิ้วเลยราคาส่งนะเพราะฉะนั้นขาย สามจุดสอง ดีกว่า นะครับทีนี้ สามจุดสอง เนี่ยมันดีกว่ายังไงคือตัวเลนส์เนี่ยมันกว้างกว่านะครับสามนิ้วเนี่ยมันเป็นเลนส์ที่ค่อนข้างก้ำกึ่งนะครับก็อันนี้แล้วแล้วแต่นะครับผมถ้า ลูกค้าบางคนอาจจะไปหาสามนิ้วตัวที่พ่อค้าเคยขายได้มันก็โอเคนะครับแสงมันก็ดีกว่า สองจุดห้า นิดหน่อยนะครับแต่ด้วยความท้องแสงมันตื้นเหมือนกันนะครับท้องแสงมันตื้น มันท้องแสงมันไม่ได้ลึกเหมือนกับพวก สามจุดสอง นิ้วนะครับเพราะฉะนั้นแสงลงถนนการใช้งานจริงเนี่ย มันสู้ สามจุดสอง นิ้วไม่ได้นะแต่ราคามันขึ้นมาเท่ากันแล้วเนี่ยเราจะเอามาขายทำไมก็ ก็เลยไม่เอามาขายนะครับขายเป็น สามจุดสอง ไปเลยนะครับอ่ะเหมือนเดิมนะครับตัวที่เราจะเอามาเทียบกันในวันนี้นะครับเป็นโปรเจคเตอร์ติดรถมาจากโรงงานนะครับของ Isuzu D-Max Highlander นะครับตัวไฟหน้าข้าวหลามตัดนะครับตัวเลนส์นะครับพ่อค้าได้ทำการขัดล้างมาแล้วนะครับใสๆเลยไม่ได้ปล่อยขุ่นเป็นฝ้าแล้วเอามารีวิวเทียบนะครับ อ่าขัดล้างมาหมดแล้วนะครับใสๆเลยนะครับดูว่ามันจะทำแสง ได้ดีขนาดไหนนะครับสู้กับตัว Hella วี ทู ได้ไหมนะครับตัวขนาดเลนส์เนี่ยต่างกันนะครับผม นะครับตัวนี้เป็น สามจุดสอง นะครับตัวนี้เป็น สองจุดห้า นะครับนี้เราใส่ฝาครอบไปแล้วมันจะมองยากนิดนึงนะครับแต่ถ้า เมื่อกี้เราก็เห็นเห็นอยู่เนาะ ว่าขนาดมันต่างกันจริงๆอ่ะเดี๋ยวพ่อค้าเอาฝาครอบออกมาก่อนให้ดูเทียบกันชัดๆนะพอมีฝาแล้วมันจะมองยากเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็น สองจุดห้า นิ้ว สามจุดสอง นิ้วใส่ไปมันแทบจะเหมือนกันเลยนะไบ แอล อี ดี สามจุดเอ่อ สามจุดสอง นิ้วไบ แอล อี ดี สองจุดห้า ที่พ่อค้าใส่ให้ดูเห็นไหมครับหลังจากติดตั้งหน้าตามันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องซีเรียสเรื่องหน้าตาเราซีเรียสเรื่องความสว่างนะเพราะแต่ละตัวเนี่ยมันต่างกันที่คุณภาพและความสว่างเป็นหลักนี่เห็นไหมครับ พอถอดฝาครอบออกมาคือชัดเลยนะครับตัวเลนส์เนี่ยขนาดต่างกันเลย อ่ะแต่ทีนี้เราจะต้องใส่ฝาครอบไว้นะครับเพราะว่า หลายคลิปแล้วพ่อค้าไม่ได้ใส่ฝาครอบแล้วรีวิวไปเนี่ยบางทีลูกค้าเอ๊ะแสงมันแลฟุ้งๆมันไม่ใช่นะคือโปรเจคเตอร์พวกนี้นะครับมันจะเปิดโล่งนะครับเวลาที่เราใส่ในโคมนะครับติดไปเนี่ยมันก็จะต้องมีฝาครอบนะครับเพื่อไว้คุมแสงพวกนี้นะครับซึ่งตัวฝาครอบเนี่ย ไม่ได้ทำหน้าที่แค่คุมแสงอย่างเดียวคือมันช่วยเพิ่มความหรูหราความสวยงามให้รถและช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ตอนกลางวันนะครับเพราะว่ามีวงแหวนที่เป็น daylight ตัวนี้ นะครับ อ่ะทีนี้พ่อค้าเนี่ยไม่ได้รีวิวแสงในห้องให้ดูหลายทีแล้วนะครับก็ ค่อนข้างที่จะถ่ายคลิปรีบๆอ่ะวันนี้ก็จะรีวิวแสงในห้องให้ดูนะครับก่อนนะครับก่อนที่จะออกไปดูบนถนนจริงว่า Cutoff มันต่างกันยังไงแบบไหนนะครับผมเพราะว่าลูกค้าบอก ไม่เข้าใจนะครับ Cutoff V shape เป็นยังไง Cutoff อ่าของโปรเจคเตอร์ระบบ bi-beam เป็นยังไงมันต่างกันยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง Cutoff ในห้องกันก่อนครับผมพ่อค้าต่อสายแป๊บหนึ่งครับอ่ะโอเคครับผมพ่อค้าก็ต่อสายเข้าไปเรียบร้อยนะครับผมทั้งสองตัวนะครับทั้งของ Isuzu D-Max Highlander นะครับผมตัวไฟหน้าข้าวหลามตัดและโปรเจคเตอร์ ซี วาย เอ็ม Auto Hella วี ทู นะครับ ลองมาดูกันนะครับ อ่ะพ่อค้าจะเปิดแสงของตัว Isuzu D-Max Highlander ก่อนนะครับสังเกตดูนะครับ Cut off นะครับตรงมาแบบนี้อ่ะนะครับพ่อค้าเอาด้านขวาลงนิดนึง อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับสังเกตดูนะครับ cut off นะครับจากขวานะครับวิ่งมานะครับด้านซ้ายเนี่ยจะทิ้งขึ้นเลยนะครับลักษณะนี้เรียกว่า cut off แบบ V shape นะครับอ่า cut off แบบ V shape มันมันไม่ดีตรงไหนนะครับมันไม่ดีตรงที่ด้านซ้ายเนี่ยมันทิ้งเชิดขึ้นไปเลยนะครับผมอ่ามันทิ้งเชิดขึ้นไปเลยด้านซ้ายลูกค้าหลายคนก็อาจจะบอกเอ้าแล้วมันมีผลเสียยังไงเพราะว่าด้านซ้ายเนี่ยมันไม่มีอะไรอยู่แล้วนอกจากรถวิ่งย้อนศรนะครับก็ใช่ครับผมรถวิ่งย้อนศรเนี่ยเราก็ไปแทงตาเขาเต็มๆซึ่งไอ้ตรงนั้นเนี่ยเขาทำผิดกฎจราจรอยู่แล้วไม่เกี่ยวกับเรานะครับแต่ทีนี้เวลาที่เราแซงครับผมเวลาที่เราแซงเนี่ยเราต้องแซงเขาที่ด้านขวาถูกไหมครับไอ้ไฟด้านที่เชิดเนี่ยมันจะไปเข้ากระจก อ่ามองข้างฝั่งคนขับพอดีเลยนะครับซึ่งระยะเขาจะต้องปรับไว้ให้มันเข้าตาเขาอยู่แล้วนะครับสำหรับกระจกตัวนั้นนะเพราะฉะนั้นเวลาเราแซงเนี่ยแหละครับมันก็จะแยงตานะครับแล้วก็สังเกตดูนะครับ แสงก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้คือโปรเจคเตอร์เดิมๆนะครับของ Isuzu D-Max Highlander นะครับผมอ่า ปรับคัทออฟไว้แล้วก็สังเกตดูนะครับก็ยังมีละอองแสงบ้างเล็กน้อยนะครับผมเล็กน้อยทีนี้ลองมาดูของตัว ซี วาย เอ็ม Auto Hella วี ทู นี่นะครับ เห็นไหมครับ พ่อค้าจะปรับให้ Cutoff มันเท่าๆกันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ Cutoff นะครับขึ้นซ้ายลงขวาก็จริงนะครับแต่ว่าขึ้นไปแล้วก็ทิ้งต่อเป็นเส้นตรงนะครับไม่ได้เชิดขึ้นไปเข้ากระจกเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราแซงเนี่ยสบายใจได้เลยนะครับแล้วดูแสงครับผม เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแสงเข้มเต็มวงนะครับนี่ เต็มๆเลยข้างล่างแหว่งไปนิดนึงนะครับเพราะว่ายังเข้าโต๊ะอยู่นะครับจริงๆท้องแสงลึกกว่านั้นอีกนะครับแล้วดูแสงครับผม มันกลบตัว โปรเจคเตอร์ติดรถมาจากโรงงานของ Isuzu D-Max Highlander เลยนะครับแล้วก็เป็นระบบ bi-beam นะครับทำสูงต่ำได้ในตัวนะครับ อ่า คือโปรเจคเตอร์ติดรถมาจากโรงงานนะครับถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้เป็น bi-beam มาก็มีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของ Isuzu D-Max Highlander ตัวเนี้ยนะครับหรือว่าในรถหลายๆรุ่นก็เหมือนกันนะครับที่ว่าเป็นโปรเจคเตอร์เนี่ยทำหน้าที่เป็นไฟต่ำนะครับส่วนไฟสูงเนี่ยจะไปใช้ reflect แยกอีกทีหนึ่งนะเป็นจานฉายอีกจานหนึ่งสำหรับใช้ไฟสูงนะครับแต่ตัวนี้ทำสูงต่ำได้ในตัวนะครับทำสูงต่ำได้ในตัวอย่างนี้ถ้าเราเอาไปติดกับรถที่มันเป็นสูงต่ำแยกล่ะเราก็จะได้ต่ำสองสูงสี่ครับผมก็คือโปรเจคเตอร์ทำงานเป็นไฟต่ำพอเรายกไฟสูงเนี่ยไฟสูงเดิมที่รถติดนะครับแล้วโปรเจคเตอร์ก็ทำงานเป็นไฟสูงด้วยนะครับอ่าพ่อค้าจะปิดของ Highlander สังเกตดูครับผม ไม่มีละอองแสงไม่มีฟุ้งกระจายใดๆทั้งสิ้นนะครับแสงคือจัดเป็นระเบียบคมกริบนะครับและตัวแสงเนี่ย เกลี่ยกันสม่ำเสมอดีมากนะครับผมดีมากแล้วตัวเนี้ยเป็นแสง หกพัน เค นะครับแต่พอผ่านเลนส์บลูนะครับสังเกตดูแสงมันจะไม่ได้ขาวจั๊วเหมือนกับพวกหลอด แอล อี ดี ราคาถูกๆนะครับพวกนั้นแพ้ฝนแพ้ถนนดำแต่ซีนอนไม่แพ้แน่นอนครับผมเพราะแสงดูแน่นมากนะครับผมทำสูงต่ำได้ในตัวด้วย นะครับ โอเคประมาณนี้เลยทีนี้ อันเนี้ยในสตูนะครับพ่อค้าอยากจะให้ดู Cutoff มันเฉยๆนะครับแล้วทีนี้แสงบนถนนจริงเป็นยังไงเราออกไปดูบนถนนกันเลยครับผม อ่ะโอเคครับผมเราก็ออกมาอยู่กันที่เดิมนะครับผมตรงนู้นก็ระยะสุดกำแพงเหมือนเดิมนะครับตรง เสาไฟฟ้านะมีไฟทางอยู่นะครับแล้วมันจะมีเสาไฟฟ้าอีกต้นหนึ่งนะครับก็ไปดูนะครับบางคลิปพ่อค้าจะเห็นอยู่ว่ามันจะมีไฟทางอยู่อีกต้นหนึ่งแต่วันนี้ไม่ติดนะครับมันเป็นบางวันนะครับแล้วก็ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับก็คือระยะสามเสาไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับที่เราจะถ่ายเทสแสงกันตัวที่เรานำมาเปรียบเทียบก็เหมือนเดิมนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ของ Isuzu D-Max Highlander นะครับโฉมที่เป็นไฟหน้าข้าวหลามตัดนะครับผม เทียบกับตัว ซี วาย เอ็ม ซี เอ็ม วาย Auto ก็คือ ซี วาย เอ็ม ซี วาย เอ็ม Auto นะครับผม Hella วี ทู นะครับ ดี ทู เอช เลนบู สามจุดสอง นิ้วนะครับ บัลลาดเป็น ที ซี เอ็กซ์ ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ บัลลาดจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม นี่ สวยๆเลยนะครับ อ่าลองมาดูนะครับเดี๋ยวอันนี้พ่อค้าจะให้ดูของตัว Isuzu D-Max ก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่าอันนี้คือ ไฟหน้าของ Isuzu D-Max Highlander อันนี้คือระยะคือต่ำมากนะครับอ่ะต้องปรับหน่อย อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสังเกตดูนะครับ Cutoff ด้านขวาเนี่ยต่ำดีพอดีด้านซ้ายเฉียงขึ้นนะครับเหมือนที่พ่อค้า test ให้ดูในห้อง นะครับอ่ะทีนี้เราจะเปิด Hella วี ทู ตามไปเลย นะครับ นี่นะครับทีนี้เนี่ยครับข้อเสียของซีนอนคือเวลาที่เราเปิดไฟทีแรกเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ สตาร์ทช้านะครับผม อ่าพ่อค้าขอปิดก่อนพอดี มีรถสวนออกมาขยับเข้ามานิดนึง นี่นะครับอันนี้คือตัว ไฟหน้าของ Isuzu D-Max Highlander พ่อค้าไม่ได้ปิดนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นปลั๊กเอามาคีบไว้นะครับมันมันจะปิดเปิดลำบากนิดนึงอ่ะระยะไฟ ต่ำไปหน่อยนะครับ อ่ะโอเค นี่นะครับเปิด Hella ตามมาเลยนะครับสังเกตแสงดูนะครับผม นี่ครับ ปิดครับเปิดครับ ปิดครับเปิดครับเห็นไหมครับแสงมันจะกบตัว โปรเจคเตอร์ของ Isuzu D-Max Highlander ไปเลยนะครับแต่ก็ เนี่ยครับสังเกตดูนะครับแสงมันจะสู้ไบ แอล อี ดี ไม่ได้นะครับผมถ้าพูดถึงตอนนี้กระแสไบ แอล อี ดี มันมาจริงๆนะครับแต่ว่าตัวซีนอนเนี่ยก็ยังมีข้อดีอย่างหนึ่งครับตัวไฟสูงเนี่ยมันจะยกสวยมากนะครับ อ่ามันจะยกสวยมากแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ปลั๊กไฟสูงพ่อค้าเนี่ยครับพ่อค้าใช้คีบเข้าไปในปลั๊กเล็กๆอย่างนี้มันจะลำบากนิดนึง นี่นะครับผมไฟต่ำไฟสูง ไฟต่ำไฟสูงเห็นไหมครับไฟสูงมันจะยกขึ้นเป็นเหลี่ยมสวยมากนะครับสำหรับโปรเจคเตอร์ ไบซีนอนนะครับมันจะต่างจากตัวไบ แอล อี ดี นะครับที่ไฟสูงเนี่ยอาจจะยกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมแต่ปริมาณแสงก็เหมือนกันนะครับมัน ก็สว่างกว่า โปรเจคเตอร์ Isuzu D-Max Highlander นะครับแต่ตรงนี้ก็ต้องยอมรับกันว่าเทคโนโลยีของไบ แอล อี ดี ตอนนี้นะครับคือมัน มาเต็มจริงๆนะครับระยะ แสงของเขาเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับ แอล อี ดี เนี่ยต่างจากสมัยก่อนเยอะเลยนะครับแสงก็ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ เนี่ยครับ ปลั๊กมันไปโดนจี้กันนะครับเพราะว่าปลั๊กมันใหญ่แล้วพ่อค้าไปคีบไว้นะเวลากดยกไฟสูง ไฟมัน spark กันนะครับแล้วมันก็จะทำให้ดับไปเลยโอเคเราก็รีวิวข้างนอกกันประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว Hella นะครับมันยังไม่ใช่ ถือว่ามันเป็นชุดเริ่มต้นของ สามจุดสอง นิ้วนะครับมันก็ทำแสงได้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็ดีกว่าพวก สองจุดห้า นิ้ว นะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไปต่อกันในสตูดีกว่าครับ อ่ะโอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมหลังจากที่เราเห็นแสงจริงลงบนพื้นถนนจริงๆกันแล้วนะครับผมแสงก็ประมาณนั้นเลยนะครับถือว่า ดีไหมก็ก็ดีในระดับหนึ่งนะครับดีแต่ตอนนี้คืออย่างที่พ่อค้าบอกนะครับคือไบ แอล อี ดี เนี่ยมันสามารถทำได้ดีกว่านะครับในเกณฑ์ราคาเดียวกัน นะครับโอเคไอตัวไบ แอล อี ดี เนี่ย สี่พันเก้าร้อย เนี่ยของพ่อค้าไม่มีนะครับก็จะมีเป็นตัวเล็กเลยนะครับพวก สองจุดสอง นิ้วนะครับแล้วก็สองนิ้วตัวนั้นเนี่ยอยู่ที่ อ่าคู่หนึ่งนะครับ สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทก็สว่างกว่าตัว ไบซีนอนตัว Hella วี ทู ตัวนี้แล้วนะครับผมตัวนี้ สี่พันเก้าร้อย นะครับแต่ตัว สามพัน บาทเนี่ยสว่างกว่าแต่ว่าเลนส์มันเล็กนะครับมันจะเหมาะกับมอไซค์มากกว่านะครับพวกนั้น เราก็ต้องเลือกเอานะครับบางทีบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องเลนส์ก็ได้ครับจะเล็กจะอะไรยังไงไม่สนนะครับขอให้แสงมันดีไว้ก่อนก็สามารถที่จะใส่ได้นะครับผมตัว สามพัน บาทเนี่ยใส่กับรถยนต์ได้นะครับแต่ว่า มองไปแล้วมันก็จะแปลกๆนะครับเลนส์มันเล็กอะครับผมมันไม่ได้ใหญ่เต็มโคมเหมือนกับพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเอาเรื่องความสวยงามเข้าไปด้วยนะครับก็ต้องใส่เป็นเลนส์ใหญ่ๆเข้าไว้นะครับสำหรับรถยนต์นะครับแต่บางรุ่นเนี่ยไฟตาเล็กๆเนี่ยอาจจะใส่ตัวสองนิ้ว สองจุดสอง นิ้วก็ได้นะครับผมอยู่ที่ สามพัน บาทเองแล้วแสงเนี่ยดีกว่าตัว อ่า สี่พันเก้าร้อย นะครับ Hella วี ทู ตัวนี้ด้วยนะครับผมอ่าโอเคประมาณนั้นเลยนะครับความแตกต่างนะครับพ่อค้ารีวิวไบ แอล อี ดี มาติดติดกันพอมาโผล่ไบซีนอนที่เป็นเกณฑ์ราคาเนี้ยโอเคมันสู้ไม่ได้เลยนะครับแต่ก็ มันก็ดีกว่าไฟเดิมเยอะนะครับแต่ตัวไบ ไบ แอล อี ดี เนี่ยมันดีกว่าไฟเดิมเยอะมากๆนะครับก็คือเทคโนโลยี แอล อี ดี มันมาจริงๆตอนนี้นะครับต้องรอพอซีนอนเนี่ย ถ้าเขาอาจจะเห็นว่าโอเคตอนนี้ไบ แอล อี ดี มันเหนือเขาไปแล้วนะครับอาจจะมีเทคโนโลยีซีนอนใหม่ๆนะครับในอนาคตพ่อค้าไม่รู้นะครับ อาจจะมีคนทำซีนอนที่ ทำมาแล้วความร้อนต่ำ กว่านี้นะครับหรืออาจจะลงไปใกล้เคียง แอล อี ดี ก็ไม่รู้นะครับเทคโนโลยีเรา ทุกวันนี้นะครับผมมันมันมันไปเร็วมากๆนะครับถ้าซีนอนทำแบบนั้นได้นะครับสว่างกว่าเดิมแล้วก็ความร้อนต่ำกว่าเดิมเนี่ยมันก็จะมาตีไบ แอล อี ดี ได้อยู่ดีนะครับแต่ว่าณวันนี้นะครับไบ แอล อี ดี เขากำลังมานะครับพ่อค้าก็เลยรีวิวไบ แอล อี ดี เยอะหน่อยนะครับก็กลับมาไบซีนอนสักนิดนึงนะครับกันเบื่อนะครับผมอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสนใจสินค้านะครับช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ให้ที่ซ้ายมือล่างของจอนะครับผมเนี่ยตรงนี้เลยสามารถทักหาโทรหาพ่อค้าได้จากทุกช่องทางเลยนะครับแต่ว่าเรื่องโทรเนี่ยพ่อค้าต้องกราบขออภัยไว้ตรงนี้จริงๆครับส่วนใหญ่แล้วพ่อค้าจะไม่ค่อยได้มีเวลารับสายเลยนะครับอย่างช่วงเนี้ย อาจจะได้รับบ่อยๆนะครับเพราะมันเป็น ช่วงโควิดนะครับที่ร้านก็จะค่อนข้างเงียบนะครับแต่ว่าถ้า ร้านเปิดตามปกติเมื่อไหร่นะครับรัฐบาลประกาศยกเลิกล็อกดาวน์ปุ๊บมีลูกค้ามาติดตั้งที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยพ่อค้าก็อาจจะไม่ค่อยได้รับสายนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเป็นไปได้ add ไลน์ครับผมแล้วก็ add มาเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องทักมาแบบว่าสวัสดีครับหรือว่าพี่ครับอะไรเงี้ยไม่ต้องนะครับผมคือทักมาปุ๊บเนี่ยทิ้งคำถามเลยนะครับผมอ่าอยากสั่งไฟโปรเจคเตอร์หรือว่าอยากสอบถามไฟโปรเจคเตอร์อะไรยังไงเอาไปใส่รถรุ่นอะไรปีไหนถ่ายรูปไฟหน้ารถไว้ให้พ่อค้าดูด้วยก็จะชัวร์เลยนะครับผมเอาแบบนั้นเลยนะครับเวลาพ่อค้าว่างปุ๊บ นะครับบางทีอาจจะเย็นหรือมืดนะพ่อค้ามาเห็นก็สามารถตอบได้เลยนะครับแต่ถ้าทักมาสวัสดีครับหรือว่าพี่ครับนะครับพอเย็นพอมืดเนี่ยพ่อค้ามาเห็นอ่ะสวัสดีครับเราจะตอบว่าอะไรครับผมพ่อค้าก็ต้องตอบว่าสวัสดีครับผม เท่านี้นะครับ ตอบได้เท่านี้เพราะเรายังไม่รู้จุดประสงค์ของลูกค้านะครับ ทีนี้ พอพ่อค้ามาตอบตอนมืดเนี่ยบางทีลูกค้านอนแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้อ่านลูกค้าตื่นมาเห็นอีกทีตอนเช้านะครับผมก็ทักมาหาพ่อค้าอีกทีขอสอบถามไฟโปรเจคเตอร์หน่อยครับ อืม แค่นี้อีกนะครับแล้วพ่อค้ามาเห็นอีกทีก็มืดอีกวันหนึ่ง ขอสอบถามไฟโปรเจคเตอร์หน่อยครับถามอะไรใส่รถรุ่นอะไรปีไหนพ่อค้าก็ยังไม่รู้อีกพ่อค้าก็ต้องตอบไปว่าครับ นะครับพอตอบไปแบบนี้นะครับลูกค้ามาเห็นอีกทีเช้าโอ้โหกว่าจะได้รู้เรื่องกันเนี่ยหลายวันนะครับเพราะฉะนั้นทิ้งคำถามไว้เลยนะครับพิมพ์ทิ้งคำถามไว้เลยนะครับผมไม่ต้องสวัสดีพ่อค้าก็ได้นะครับผมทิ้งคำถามที่เราอยากรู้ไว้เลยนะครับพ่อค้าจะได้มาตอบได้ทีเดียวยาวๆนะครับผม อ่ะ โทรมาไม่ได้รับขออภัยด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมพ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ